สวัสดีค่ะวันนี้นะคะซากุระแบรนด์ก็มีกระเป๋าสวยๆมาให้สาวๆได้ช็อปกันอีกแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นกระเป๋าสะพายสไตล์แบรนด์ชาแนลนะคะลายตารางนะคะคลาสสิกมากๆเลยนะคะ และตัวหนังของเขานะคะก็บุนวมให้อีกด้วยนะคะ ให้ความสัมผัสที่นิ่มละมุนมือเข้าไปอีกนะคะ และรุ่นนี้นะคะก็ยังน้ำหนักเบาอีกด้วยนะคะ แถมรุ่นนี้ก็มีสายสะพายยาวให้อีกหนึ่งเส้นนะคะนี่นะคะเอาไว้สะพาย cross body แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะถอดสายออกนะคะ เป็นถือคล้องแขนแบบนี้นะคะ ก็ดูดีเหมือนกันนะคะ ช่องด้านในของเขานะคะ ก็กว้างมากๆเลยนะคะ สามารถใส่ของได้สารพัดของเลยนะคะ นี่นะคะ ช่องด้านในก็กว้างมากๆเลยค่ะ จุสัมภาระได้เยอะนะคะสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้นะคะก็ใช้ง่ายนะคะ เหมาะกับทุกลุคทุกวันนะคะ แล้วก็ทุกโอกาสด้วยนะคะ ขนาดของรุ่นนี้นะคะ ขนาดจะอยู่ที่กว้าง สิบเอ็ด นิ้วนะคะ สูง หกจุดห้า นิ้วนะคะ ราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สาวๆ คนไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Sakura Brand นะคะ หรือว่า ไลน์ แอท Sakura หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะคะ หรือจะเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่หน้าร้านก็ได้นะคะ ร้านของเราก็มี สอง สาขานะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จันทบุรีนะคะ หลังโรบินสันตรงข้ามร้านบ้านคอมนะคะ ร้านก็เปิดทุกวันค่ะ เปิด เก้าโมงปิด สามทุ่มนะคะ สาขาที่สองนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีนะคะ อยู่โซนชั้น จี ค่ะ เปิดปิดตามเวลาห้างค่ะ บ๊ายบายค่ะ